B L N E E S วันนี้กิ๊ฟก็จะไปทำเลสิกนะคะ มีเพื่อนไปด้วยหนึ่งคน ก็ตื่นเต้นนิดหน่อย เพราะว่าไม่เคยไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายมาก่อน ไม่เคยผ่าตรงผ่าตัดมาก่อน แต่เชื่อว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ก็คือคงคงจะโอเคแล้ว
การเตรียมตัวก่อนจะทำเลสิกก็จะต้องไม่ใส่คอนแทคเลนส์ สามถึงเจ็ด วันก่อนวันนัดนะคะ วันนัดเราก็อาบน้ำสระผมให้เรียบร้อย ใส่เสื้อที่มีกระดุมหน้าหรือเสื้อคอกว้างที่ถอดได้ง่ายจะได้ไม่โดนตานะคะ งดแต่งหน้า งดทาครีมบำรุงหรือทาผิวต่างๆ งดน้ำหอม โคโลน สเปรย์ผม อาหารและน้ำไม่งดค่ะ ทานได้ปกติ แต่งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้า วันนี้กิ๊ฟมาทำเลสิกที่โรงพยาบาลปิยเวชนะคะก่อนหน้านี้กิ๊ฟโพสต์ถามคนในเพจเกี่ยวกับเรื่องการทำเลสิกก็มีหลายคนเลยที่บอกว่ามาทำกับคุณหมอตุลยา ซึ่งคุณหมอก็ดูแลการทำเลสิกที่นี่และอีกหลายที่เลย มาถึงที่นี่เราก็ลงทะเบียนกรอกประวัติก่อนนะคะ แล้วเราก็ขึ้นไปที่ศูนย์เลสิกชั้นหก แต่ก่อนจะมากิ๊ฟก็ได้ทำการนัดหมายกับเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนแล้วนะคะ เขาก็จะมี ไลน์ ไอ ดี ให้เราติดต่อและสอบถามรายละเอียดก่อนจะทำการผ่าตัดได้เราก็ต้องตรวจดวงตาอย่างละเอียดก่อนนะคะ ถ้าตรวจแล้วเราสามารถทำได้ไม่มีปัญหาอะไร ก็สามารถผ่าตัดภายในวันเดียวกันได้เลย ก็จะเป็นการตรวจตอนเช้าแล้วก็ผ่าตัดตอนเย็นค่ะ การตรวจมีหลายขั้นตอนมากเลยค่ะ ละเอียดมาก แต่มันก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ ขั้นตอนแรกก็เริ่มจากการวัดสายตาก่อน เริ่มแรกเราก็จะวัดสายตาจากเครื่องวัดสายตาอัตโนมัตินะคะเครื่องนี้มีลมเป่าด้วย กิ๊ฟแอบสะดุ้งนิดนึง แต่มันไม่เจ็บนะคะ แล้วก็ทำการวัดความดันน้ำหนักส่วนสูงค่ะ แล้วก็สอบถามเราว่ามีการแพ้ยาไหม มีโรคประจำตัวไหม
ไม่มีค่ะ
จากนั้นเราก็ไปวัดความโค้งความหนาของกระจกตาค่ะ การจะทำเลสิกได้เนี่ยก็จะต้องมีความโค้งของกระจกตาที่เหมาะสมนะคะ และมีกระจกตาที่ไม่บางมากจนเกินไป
ตัวนี้จะแสบตาหน่อยนะ ลืมตาโตกว้างสุดๆ นิ่งจุดนี้ไว้ก่อนกระพริบตาได้เลยค่ะ ทีนึงนะคะ โตแบบเมื่อกี้เลยนะ
ขั้นตอนนี้ก็เป็นการวัดค่าสายตาอย่างละเอียดค่ะ
ปกติคอนแทคเลนส์ไม่ใช้เนาะใช้ไหม
ไม่ใช้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมขอดูแว่นเดิมนิดนึง เดี๋ยวไปเช็คแว่นเดิมให้ก่อนนะ
ค่ะ
สักครู่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราก็จะต้องมองตัวหนังสือหลายขนาดผ่านเลนส์ค่าสายตา และเทียบกันว่าค่าสายตาเท่าไหนที่เรามองเห็นชัดกว่า จนได้เป็นค่าสายตาจริงออกมา
โอเค หน้าผากก้มเนี่ยชิดแล้ว อันนี้นะ อันนี้จะเป็นเบอร์แว่นเดิมของเรา ตัวเลขกันบนสุดลงมาอ่านสิครับ
หก เก้าเก้าสามสอง
หกเก้าเก้าสามสองแถวถัดลงมา
สี่สองห้าเจ็ดหก
สายตาสั้น เราวัดได้ สามร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
แว่นตาหนูแก้ สองร้อยห้าสิบ เอียง เจ็ดสิบห้า แว่นตาแก้เอียง ยี่สิบห้า อันนี้เวลาทำเลสิกเรา correct ค่าสายตาจริงก็จะชัดกว่าแว่นที่เราใช้อยู่
ค่ะ
นะคะที่อันนี้คือข้างขวาเนาะ ซ้ายเราวัดได้ สามร้อย แว่นตาหนูแก้ สองร้อยห้าสิบ มีเอียงร้อยหนึ่งแว่นไม่ได้แก้เอียง
ค่ะ
กระจกตา ความหนากระจกตา โอ ดี คือข้างขวานะ
ค่ะ
ความหนากระจกตาค่าเฉลี่ยคนไทยคนเอเชียคือ ห้าร้อยยี่สิบถึงห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ของหนูกระจกตาหนาดี นี่คือจุดที่บางที่สุดนะคะ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็นอกจากดูว่ากระจกตาเราหนาพอที่จะให้ทำเลสิกไหมเนี่ย เราต้องดูว่ากระจกตามีความโก่งผิดรูปหรือเปล่า
ค่ะ
กระจกตาโก่งผิดรูปเนี่ย เราเจอว่ามันจะมีจุดเหลืองๆหรือจุดแดงๆอยู่
ค่ะ
นะคะ แล้วก็กราฟเส้นแดงเนี่ยมันจะตกนิดหนึ่ง ช่องพวกนี้มันก็จะโชว์ว่ามันมีค่าผิดปกติ ของกิ๊บตาข้างขวาดูโอเคเลยสมบูรณ์
ค่ะ
ข้างซ้าย ห้าร้อยเก้าสิบสาม หนามาก หนาดีนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ความโค้ง ความโก่งก็อยู่ อยู่ในเกณฑ์ปกติดีนะคะ กระจกตา
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการหยอดยาขยายม่านตาเพื่อดูจอประสาทตาว่าปกติไหมนะคะ
หลับตา นาทีที่สามสิบม่านตาจะค่อยๆขยายโตเต็มที่ อ่านหนังสือมองใกล้จะเบลอนิดนึงไม่ต้องตกใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอม่านตาโตเต็มที่แล้วเราจะเจอคุณหมอจอประสาทตา
ค่ะ
การทำเลสิกวิธีไหนไว้หรือยัง
การทำเลสิกที่นี่มี สาม แบบนะคะ การทำแต่ละแบบเนี่ยระยะยาวการมองเห็นจะชัดเท่ากันทุกวิธี แต่ระยะเวลาการฟื้นตัวของแต่ละวิธีจะแตกต่างกันไปค่ะ และวิธีไหนที่เหมาะสมกับเราก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของค่าสายตา และความหนาของกระจกตาของคนไข้แต่ละคนด้วย เขาก็จะทำการประเมินและให้คำแนะนำกับเราค่ะ กิ๊บเลือกการทำแบบ femto นะคะ จะเป็นการผ่าตัดแบบไร้ใบมีด หรือการใช้แสงเลเซอร์ค่ะ ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท กิ๊บอยู่ไทยแค่เดือนเดียวด้วย ก็เลยอยากเลือกวิธีที่พักฟื้นได้ไวที่สุดค่ะ หลังจากหยอดยาขยายม่านตาไป ระหว่างที่รอม่านตากิ๊บโตเต็มที่เพื่อที่จะไปตรวจต่อ เขาก็ให้เรามาพักกินข้าวก่อนค่ะ ในตึกเดียวกันก็จะมีร้านอาหารอยู่ด้วย ชั้นอะไรกิ๊บจำไม่ได้แล้วอาหารอร่อยดีค่ะ พอกินมื้อกลางวันเสร็จเราก็กลับขึ้นไปที่ศูนย์เลสิกเพื่อพบคุณหมอค่ะ พอม่านตาขยายเต็มที่แล้ว คุณหมอก็จะดูว่าจอประสาทตาของเราสมบูรณ์ดีไหม ไม่มีรอยฉีกขาดอะไรใช่ไหม
มองตรงด้านหน้านิ่งไว้นะคะ มองทางขวาใหม่นะคะค้างไว้นิ่งๆค่ะ จอประสาทตาปกติดี สภาพดวงตาปกติเนาะ เดี๋ยวมีวัดสายตาขั้นตอนต่อไปแล้วเดี๋ยวรอพบอาจารย์ตุลยานะคะ
ค่ะ
จริงๆสายตาหนูอ่ะ คือ แว่น สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
สองข้าง
ค่ะ
แต่ว่าเราวัดสายตาได้เนี่ยประมาณสามร้อยกว่านิดๆเนาะก็เราก็จะต้องทำตามที่วัดได้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำทั้งแว่นมันอาจจะน้อยเกินไป
ค่ะ
จริงๆเราเห็นได้ชัดกว่านี้
ใช่ค่ะ
นะ เวลาเราจะทำเลสิกอะที่สำคัญที่สุดเลยคือกระจกตาต้องหนาพอเนาะ
ค่ะ
ของหนูก็หนาดีเลยล่ะ
ค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดไมครอนสบายๆเลยนะ
ค่ะ
ดีใจด้วย ไม่ค่อยได้ใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมคะ
ไม่ใส่เลยค่ะ
อืม
คุณหมอตุลยาก็จะเป็นคนสุดท้ายที่ประเมินและตรวจตาของเราก่อนทำการผ่าตัดค่ะ และขั้นตอนการตรวจตาก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็รอเวลาสักพักใหญ่ๆให้ม่านตาหดถึงจะไปเข้าห้องผ่าตัดได้ แล้วก็มาทำการจ่ายเงินและรับยาเพื่อนำไปห้องผ่าตัดกับเราด้วยนะคะ ก่อนจะเข้าห้องผ่าตัดเขาก็จะให้เราถอดรองเท้า ล้างหน้าล้างตา และสวมหมวกคลุมผมค่ะ
ล้างหน้าล้างให้ทั่วทั่วหน้าเลยนะคะ
แล้วเราก็มานั่งรอก่อนจะเข้าห้องผ่าตัดค่ะ ระหว่างที่รอเขาก็จะหยดยาหดม่านตาในกรณีที่ม่านตาของเรายังไม่หดนะคะ
แหงนหน้าขึ้นนะคะมองขึ้นด้านบนนะ
แล้วก็หยดยาชายาฆ่าเชื้อ
ด้านนี้นะคะ โอเค ถ้าแสบตาหลับตาไว้ก่อนนะคะ หายแสบค่อยลืมตาขึ้นนะ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ยาที่เราได้มา รวมไปถึงการดำเนินการในห้องผ่าตัดค่ะ
นอนหลับนะ วันนี้ทำเสร็จนะคะ จะมีพาราให้ทานเม็ดหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าปวดเคืองตาเยอะ สามารถทานซ้ำได้ทุกสี่ชั่วโมง
ตอนทำโฟกัสที่คนไข้จะต้องให้ความร่วมมือ ก็คือบอกตัวเองลืมตาสองข้าง มองตรงที่ไฟ โฟกัสที่สองคือเสียง คุณหมอกับเจ้าหน้าที่จะคุยกับเราตลอดตอนที่ทำมียาชาหยอดให้นะคะ มีน้ำเย็นๆผ่านตานะ มีเครื่องมือแตะตา ได้ยินที่บอกแล้วทำตาม ไม่ส่ายหน้า ไม่พยักหน้า เมื่อไหร่ก็ตามที่ศีรษะขยับตำแหน่งเลเซอร์เพี้ยนไป คุณหมอจะเสียเวลาจัด position
อ่าโอเค
เพราะฉะนั้นถ้าเรานิ่งได้ ข้างหนึ่งประมาณ สาม นาที สองข้างไม่เกิน หก นาที และนี่คือเครื่องแรกเครื่องแยกชั้นกระจกตาคือ
ค่ะ
femtosecond laser เสร็จแล้วเตียงมันก็จะสวิงมา excimer laser excimer laser อีกข้างละประมาณ สอง นาที
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สอง เครื่องเนี่ยใช้เวลาข้างหนึ่ง ห้า นาที สอง สองตาไม่เกิน สิบ นาที เครื่องที่สองจะเป็นเครื่องเลเซอร์เนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นไฟที่เราจะเห็นคือจุดไฟเล็กๆสีเขียวและสีแดง พอคุณหมอปรับศีรษะเรียบร้อย ไฟเขียวไฟแดงก็จะเลื่อนมาอยู่ตำแหน่งเดียวกัน
ค่ะ
คนไข้บางท่านบอกเขียวชัด บางท่านบอกแดงชัด สีใดสีหนึ่งที่เราเห็นชัดที่สุดมันจะเป็นตำแหน่งที่เราจะต้องจ้องนิ่งๆ
ค่ะ
นะคะ ยิงเลเซอร์ เลเซอร์ที่ใช้เป็นเลเซอร์เย็นไม่ใช่เลเซอร์ร้อน เพราะฉะนั้นเราได้ยินเสียงเลเซอร์แปะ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 แต่เราจะไม่เจ็บนะคะ แป๊บเดียว
ระหว่างที่ทำนี่คือจะไม่ จะไม่รู้สึกเจ็บเลยใช่ไหมคะ
รู้สึกว่ามีอะไรมาแตะแต่ทุกขั้นตอนจะไม่เจ็บ
อ่าฮะ โอเคค่ะ
ทำไมถึงบอกว่าไม่เจ็บ เพราะหนูตาโต ในคนไข้ที่ตาโตเนี่ยนะคะตอนถ่างเนี่ยคุณหมอจะถ่างตานิดเดียว แต่คนไข้ที่เจ็บคือพอตาเล็กมันจะวางเครื่องมือยาก
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นคุณหมอต้องพยายามถ่างตาให้โตเพื่อที่จะวางเครื่องมือให้มันพอดีกับตาดำของเรา
ค่ะ
เพื่อฟังนิดนึงนะคะ
ค่ะพันธิตารังสีวัฒนศักดิ์
โอเคค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปแล้วเข้าห้องผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลย
จากนั้นก็ได้เวลาผ่าตัดกันแล้วค่ะ
ตรงนี้นะคะ อันนี้หยอดยาชานะคะคนไข้มองตาดูไว้นะลืมตาสองข้าง
ที่จริงก่อนหน้านี้เขาก็หยดยาชาและยาฆ่าเชื้อแล้วนะคะ แต่ระหว่างที่ผ่าตัดเขาก็จะหยดอีกเป็นระยะระยะค่ะ อันนี้เป็นข้างใต้ของเครื่องสองเครื่อง คือแสงที่กิ๊ฟนอนแล้วมองเห็นเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
femto นะคะ
มองตามวงกลมไฟสีขาวนะคะ จะเห็นจุด center เล็กๆนะ มองเข้าไปตรงกลางได้เลยนะคะคุณหมอจะอุปกรณ์ช่วยเปิดดวงตาให้นะคะ จะรู้สึกตึงนิดนึงนะตึงสองข้างช่วยกันเลย มองไปที่ตรงกลางวงกลมไฟสีขาวค่ะ ตำแหน่งนี้ถูกต้องแล้วนะ
คือกิ๊ฟจะบอกว่ามันไม่เจ็บเลยนะคะ มันรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆที่ตาแค่นั้นเลย แต่ถามว่ากลัวไหม อันนี้พูดตรงๆว่าก็นิดนึงนะคะ คิดว่ามันเหมือนสมองเรามันคิดไปเรื่อยอะค่ะ เรื่องความกลัวคิดว่ามันเป็นอะไรที่พูดยาก มันอยู่ที่จิตใจที่สมองอะเนาะ แม้ว่าการทำจริงๆมันจะไม่เจ็บเลยก็ตาม
ห้าวินาทีนะ
จะมีช่วงที่พยาบาลบอกให้นับเลขเนี่ยนะคะ อันนี้คิดว่าช่วยได้เยอะเลย เขาบอกให้นับหนึ่งถึงสิบห้าอย่างเงี้ย บางทีกิ๊ฟก็จะนับเกินไปเลย เหมือนเราเอาใจไปจดจ่ออยู่ที่การนับเลขแล้วมันไม่ต้องคิดอะไรดี ความรู้สึกโดยรวมมันก็เหมือนเรานอนอยู่ในห้องมืดนะคะ แล้วมีโปรเจคเตอร์มาฉายภาพตรงหน้าเราอะค่ะ ภาพตอนนี้เป็นจุดสีขาว ภาพตอนนี้เป็นจุดสีแดง จุดสีเขียว เหมือนเราดูหนังอะค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีค่ะ
หลับนะจะไม่ดีนะ
ลืมตาได้แล้วเหรอ
ลืมตาให้กล้องด้วยอ่ะ
อ่า
ตาแป๋วมาก เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บนะคะแต่มันเป็นความรู้สึกแบบแรกๆมันก็จะหนักๆแล้วก็มันจะมันอยู่ที่ใจมากกว่านะหนูว่ามันจะมีมันจะมีความกลัวนิดนึงอะแต่มันไม่เจ็บ
ใช่ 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 เยี่ยม เก่งมาก ทำได้ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาหยอดตาตา
ค่ะ แต่ตอนที่เลเซอร์ได้ได้กลิ่นไหม้ด้วย
ใช่
นั่นมันเลยรู้สึกกลัวๆนิดนึงแต่ไม่เจ็บ
หลังผ่าตัดเขาก็จะหยอดยาฆ่าเชื้อและน้ำตาเทียมให้เราค่ะ แล้วเราก็ต้องกินยาแก้ปวดเลยด้วย และคุณหมอก็จะตรวจความเรียบร้อยหลังผ่าตัด จากนั้นเราก็ใส่ฝาครอบตาแล้วกลับบ้านได้ จริงๆแล้วกิ๊ฟรู้สึกผิดมากนะคะ ที่ให้เพื่อนมารอด้วยตั้งแต่เช้า ที่จริงให้เพื่อนรอรับแค่ที่คอนโดก็ได้ค่ะ เพราะที่โรงพยาบาลเขาก็มีคนบริการพาเราไปขึ้นแท็กซี่ และที่จริงเราก็มองเห็นผ่านที่ครอบตาได้นะคะ พอกลับมากิ๊ฟก็กินข้าวแล้วเตรียมตัวนอนนะคะ คือเขาบอกว่าพอยาชาหมดฤทธิ์แล้วเนี่ย เราจะเคืองตาน้ำตาไหล ก็ให้รีบกินยาแล้วนอน แต่คืนนั้นคือกิ๊ฟหลับยาวเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ไม่เคืองไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลย เช้ามากิ๊ฟก็เช็ดตาด้วยน้ำเกลือ หยอดตา ใส่แว่นดำแล้วออกจากบ้านไปเช็คกับคุณหมออีกรอบค่ะ ก็มองเห็นทุกอย่างชัดเลยนะคะ แค่เวลามองไปในแสงเนี่ยมันจะมีความฟุ้งอยู่นิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วก็มีความเคืองตาความรู้สึกเหมือนกับว่ามีขนตาไปติดอยู่ แค่นั้นนิดเดียวค่ะ พอมาถึงแล้วก็วัดค่าสายตากันอีกรอบค่ะ
เห็นค่ะ
ค่ะมีตัวอะไรบ้างคะ
A P E O T V L N E E F
วันนี้ตรวจแผลก็ดูว่าแผลเรียบดีนะคะ
ค่ะ
ไม่แห้ง แล้วก็จะเล่าวิธีการดูแลตัวเองให้นะ วางคางตรงนี้เลยนะคะ อืม ดีนะ ดีนะ แผลสวย คำว่าแผลสวยคือเรียบขอบอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีความแห้ง ไม่มีรอยย่น เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีจากวันนี้จนถึงหนึ่งสัปดาห์ แต่หมอตุลจะนัดวันอังคาร
นี่ให้ดูตาใกล้ๆหนึ่งวันหลังจากที่ผ่าตัดนะคะ หลังจากนั้นกิ๊ฟก็ต้องไปตรวจกับคุณหมอหนึ่งสัปดาห์ต่อมาหนึ่งเดือนต่อมา และตอนมาไทยรอบหน้าอีกสามเดือนข้างหน้าค่ะ เหตุผลที่กิ๊ฟทำเลสิกเนี่ย เพราะกิ๊ฟออกกำลังกายบ่อย แล้วการใส่แว่นมันก็ไม่สะดวกนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่รับชมและกำลังหาข้อมูลอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ